สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สิมาโชว์บักบวบให้เบิ่งเด้อ บักบวบปลอดสารพิษ กินเอาไปต้มมันแซ่บแซ่บ อร่อยปลอดสารพิษเลย บ่มีปุ๋ย บ่แมงเจาะนี่พี่น้อง ซี้ใส่เบื้องนี้เด้อพี่น้อง อีพ่อบอกว่าซี้ใส่เบื้องนี้ หน่วยใหญ่แท้นี่วะ ไป ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง หน่วยใหญ่แท้ใหญ่ว่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ CSC เฮ้ย พี่น้อง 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 ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเด้อพี่น้อง แมงบ่กัดเลยตัวนี้นะ ใส่ปุ๋ยเด้อ แซ่บหวานอร่อยเลยพี่น้อง